อ่าครับเรามาดูการเขียนแบบภาพแยกชิ้นนะครับ การเขียนแบบภาพแยกชิ้นโดยโจทย์ตัวนี้มันบอกว่าจากภาพประกอบจงเขียนแบบภาพแยกชิ้นหมายเลขสามหมายเลขสามก็คือ เพลาที่เป็นหัวสลักตรงนี้นะครับ หมายเลขสามพร้อมกำหนดขนาดโดยใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ วิธีเทคนิคการเขียนเพลาหรือว่าอะไรที่เป็นทรงกลมนะครับ อันดับแรกนะครับ เราควรเขียน เส้นศูนย์กลางก่อน โดยเส้นศูนย์กลางของครูจะเขียนเนี่ย ครูจะเขียนเป็นเส้นบางๆไว้ก่อน แล้วค่อยมาเน้นให้เป็นเส้นศูนย์กลางนะครับ วิธีการเขียนแบบมือนะครับ ก็เขียนเขียนเบาๆไว้ก่อน ครูลากเบาๆทั้งหน้ากระดาษเลยนะครับ เส้นศูนย์กลาง เขียนไว้ก่อน ได้เส้นศูนย์กลางแล้ว เรามาดูว่าเพลาตัวนี้ครับ จะมีความโตเท่าไหร่ หัวมันโตยี่สิบสี่ ตัวเพลาโตยี่สิบ ไอตัว ที่ไว้สวมเฟืองเนี่ยมันโตสิบหก ดังนั้นเราดูสังเกตความยาวของโตยี่สิบเนี่ยมันยาวเยอะกว่าเพื่อน ดังนั้นครูจะใช้เขียนตัวนี้ก่อนเป็นหลักนะครับ ไอตัวยี่สิบ วิธีตัวยี่สิบเราก็ ใช้ไม้เซตตัวนี้นะครับ วัดจากเส้นศูนย์กลางเนี่ย มาข้างละสิบ ก็คือ mark ตัวนี้ไว้นะครับ สิบ สิบมิลนะครับ แล้วเหมือนกันครับ เหมือนเดิมเหมือนเส้นศูนย์กลางก็ลากเส้นเบาๆไปก่อนครับ เบาๆไปก่อน นะครับ นะครับ เราก็จะได้เส้น เพลาที่มีความโตยี่สิบขึ้นมาหนึ่งเส้น พอเราได้ ความโตของเพลายี่สิบเสร็จนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ หัวเพลาเนี่ยมันโตยี่สิบสี่ อยู่ที่เราจะเอาส่วนไหนของกระดาษเนี่ยไว้ความโตตรงนี้ ครูจะประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ไม้เซ็ต นะครับ เขียนเส้นบางๆตั้งฉากขึ้นมาบางๆนะครับ เป็นเส้นตัวนี้ เสร็จแล้วเส้นตัวนี้มันมีความยาวของ สลักเพลานะหัวเพลานะครับสิบ เราก็ วัดตรงนี้มานะครับ สิบมิลแล้วก็จุดบางๆไว้นะครับ แล้วก็เขียนเส้นขึ้นมานะครับ สิบมิลบางๆ อ่า เสร็จแล้วความโตนะครับ มันโตเท่าไหร่โตยี่สิบสี่ดังนั้นอันนี้โตยี่สิบ ยี่สิบสี่ก็คือข้างละสองมิลข้างละสองมิลเราก็วัดขึ้นมา สองมิล แล้วก็จุดไว้ วัดลงมาข้างล่าง สองมิลจุดไว้แล้วเราก็มาใช้ไม้ทีนะครับ ใช้ไม้ที เน้นตรงนี้ โอ้ยดินสอหักแป๊บนะครับเน้นตรงนี้ โดย เน้นให้เป็นเส้นเต็มเลยนะครับ เป็นเส้นเต็มเลย นะครับ เส้นเต็มเต็มนะครับ แต่ฝั่งนี้เราอย่าลืมว่ามันมีสองคูณ สี่สิบห้าองศาคือลบมุมแต่ตัวนี้ครูทำตัวอย่างให้ดูครูจะไม่เขียนลบมุมให้นะครับให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัดให้เขียนเองครับครูจะเขียนเป็นเส้นเต็มก่อนว่าเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้ลบคมนะครับ นะครับครูเขียนก่อนเส้นเต็ม นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเต็ม นะครับ เส้นเต็มยาวทั้งเส้นเลยนะครับปั๊บนะครับ อ่ะ โอเค ส่วนเส้นข้างในตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วนะครับแต่ครูยังไม่ลบเป็นเส้นบางๆนะครับต่อไปเรามาดูว่าไอ้ตัวยี่สิบตัวเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ในแบบกำหนดไว้หกสิบแปดนะครับเราก็วัดจากตัวเนี้ย มาหกสิบแปด นะครับมาหกสิบแปดแล้วเราก็จุดว่าหกสิบแปดอยู่ตรงนี้ เราก็เขียนเส้นบางๆ เพื่อจะทำเป็นแนวเส้นไว้นะครับปุ๊บ ได้แล้ว ตัวเนี้ยเราสามารถเน้นไอ้ความโตยี่สิบตรงนี้ได้นะครับเน้นยังไงก็เน้นใช้ไม้ทีเน้นนะครับ นะครับเน้น เน้นให้เป็นเส้นเต็มหนานะครับ เน้นให้เป็นเส้นเต็มหนา ครับ เส้นเต็มหนา นะครับตัวนี้ก็ใช้ ไม้เซต เน้นสำคัญการเขียนแบบนะครับอย่าใช้ไม้บรรทัดเน้นอย่างเดียวนะครับมันจะโค้งเบี้ยว ใช้ไม้ทีกับไม้เซตให้ตั้งฉากกันแค่นั้น อ่ะต่อไปเหลืออะไร เหลือ เหลือเพลาที่มันโตสิบหกที่มันสามารถใส่ เฟืองได้นะครับสิบหกมันยาวมาเท่าไหร่สามสิบสี่นะครับ สิบหก แสดงว่ายี่สิบ ลบสิบหกเหลือสี่ดังนั้นฝั่งละสองมิลเราก็วัดเลยนะครับ วัดฝั่งละสองมิลนะครับแล้วก็จุดไว้นะครับ สองมิล อันนี้ข้างล่างก็ วัดสองมิล แล้วจุดไว้แล้วก็เขียนเส้นสิบหกกับเบาๆบางๆไว้นะครับเนี่ยสิบหก เราจะได้ความโตเพลาสิบหก สิบหกเสร็จ มันยาวเท่าไหร่ยาวสามสิบสี่ตัวนี้มันยาวสามสิบสี่เราก็วัดเข้ามาสามสิบสี่ ครับสามสิบสี่แล้วก็จุดไว้นะครับ แล้วก็เขียนเส้นเต็มเลยนะครับตรงปลายตัวนี้มีลบมุม เดี๋ยวเธอเดี๋ยวนักเรียนไปลบมุมเองนะครับครูจะไม่ลบมุมให้ ให้นักเรียนไปลบมุมเองครูก็จะเน้นแต่นักเรียนต้องลบมุมก่อนค่อยเน้น ครับครูจะเน้น เน้นให้ นะครับเน้นปุ๊บ เน้นเน้นเสร็จ เสร็จยังที่จริงไม่ต้องลบมุมตรงปลายนะครับ นักศึกษาลบมุมเองลบยังไงสมมติสองคูณสี่ห้าก็วัดตัวนี้เข้ามาสองมิลครับ เนี่ย วัดมาสองมิล จุดไว้ก็เขียนไปเลยนะครับเนี่ยถ้าจะ ถ้าจะลบมุมนะครับ เขียนไว้ ข้างหลังนี่สองมิล นะครับสองมิล จุดไว้สองมิล ลบมุมสอง เอาแล้วสี่สิบห้าแล้วครับครูสี่สิบห้า ก็ใช้เซตสี่สิบห้ามาเขียน นะครับใช้เซตสี่สิบห้าตรงนี้เขียนลบมุม นะครับ เขียนลบมุม เราไม่ต้องไปวัดละ ใช้เซต นะครับเราขีดแค่เส้นสองมิล แล้วก็ขีดเส้นสี่สิบห้าองศา แค่นี้ส่วนปลายที่ไม่ใช้ก็ลบทิ้งนะครับ ลบบางๆลบทิ้ง ลบโดนเส้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเน้นนะครับลบให้ทิ้ง ลบทิ้ง แล้วค่อยมาเน้นทีหลัง นะครับมาเน้น นะครับ เน้น อันนี้ที่จริงครูว่าจะให้นักศึกษา ลบ ทำ สองลบคมสองสิบห้าองศาเองนี่ทำให้ดูเลยนะครับอ่า ที่เหลือตอนนี้เหลืออะไรนะครับเหลือแค่ร่องริม ร่องริมโตเท่าไหร่ ร่องริมโตเท่าไหร่ดูแบบ อาร์ สองจุดห้า นะครับแสดงว่าร่องริมตัวเนี้ยโตห้าเพราะฝั่งละ สองจุดห้า ห้า มิลก็วัดลงมา สองจุดห้า เวลาเราวัด สองจุดห้า มันค่อนข้างยากนะครับเราก็เอาสองมิลพอประมาณ เพราะเพราะเราไม่มีจุดห้านะครับเวลาเขียนแบบมือไม่เซตเรา แล้วก็ลากเส้นบางๆ นะครับ ลากเส้นบางๆก่อน ทำไมลากเส้นบางๆเพราะเราไม่รู้ว่า ขนาดริมตัวนี้เท่าไหร่ทำบางๆก่อนนะครับ ทำบางๆก่อน เสร็จแล้ว ริมตัวเนี้ยมัน มันมีจุดศูนย์กลางของ ของส่วนโค้งเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสาม จากปลายตรงนี้ยี่สิบสามแล้วก็วัดมาตรงเนี้ยยี่สิบสามครับ วัดมายี่สิบสาม ยี่สิบสามอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนเส้นบางๆไว้ก่อน บาง ตรงนี้ปลายตรงนี้มาเท่าไหร่สิบนะครับสิบดูตามแบบนะครับตรงนี้สิบนะครับ สิบแล้วก็วัดตรงนี้มาสิบ นะครับแล้วก็ เขียนเส้นบางๆไว้เพื่อจะเอาวงเวียนนะครับ มาหมุน ปลายจุดตัวนี้ให้เป็นส่วนโค้งนะครับดังนั้นตัวนี้เป็นเส้นบางหมดเลยนะครับวงเวียนหมุนปลายส่วนโค้ง นะครับอันนี้นักเรียนวงเวียนเองนะครับครูทำให้ดูแค่นี้ ที่เหลืออย่าลืมนะครับภาพตรงนี้เป็นภาพฉายนะครับภาพด้านข้างมันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนใช้เนี่ยใช้ อยู่ที่เราจะห่างเท่าไหร่ใช้เส้นศูนย์กลางนะครับไว้เป็นจุดที่หมุนวงเวียนเพื่อทำเพื่อทำตัวนี้นะครับ เพื่อทำภาพด้านข้างโดยภาพด้านข้างมันจะออกมาเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นรูปอย่างนี้ เพราะชิ้นที่สามไม่รวมกับริมต้องเห็นร่องริมตัวนี้นะครับเนี่ย ต้องเห็นร่องริม เป็นเส้นปะอย่างนี้นะครับ ดูเส้นปะนี่นะครับจะไม่มีสี่เหลี่ยม จะเป็นจะเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็จะมี เส้นปะ ตรงนี้นะครับดูให้ดีๆส่วนภาพตัวนี้คือเป็นภาพ section จี จี คือภาพตัดวิธีเขียนภาพตัดก็คือให้เขียนเส้นศูนย์กลางหนานะครับ เส้นศูนย์กลางหนา หนาเลยนะครับ เส้นศูนย์กลางหนาเลย นะครับ เส้นศูนย์กลางหนาไปเลยนะครับ แล้วใส่หัวลูกศรนะครับ ใส่หัวลูกศรชี้ไปทางทิศที่เราจะ ตัดไปนะครับ หัวลูกศรให้สวยๆนะครับ แล้วเขียนตัว G ที่ปลายเส้น G นะครับ ตัดไปทางนี้ section จี จี ทำเองนะครับ อันนี้ไม่ทำให้ดู ทำเองด้วยวิธีไหน โดยใช้เส้นศูนย์กลางนะครับ เป็นเป็นจุดหมุนวงเวียน โดย section จี จี เนี่ย ในภาพตัวนี้มันรวมทุกชิ้น แต่ถ้าเราเขียนภาพที่สามอย่างเดียว มันจะมีแค่ตัวนี้ครับ มีแค่อย่างนี้ ลิ่มมันจะไม่มี เพราะตรงนี้เป็นลิ่ม ของเราไม่มีลิ่ม โดยตรงนี้ จะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่าไหร่ ดูในแบบ ในแบบตัวนี้สิบ อันนี้ห้า แสดงว่าสิบลบห้าก็เหลือ ตัวนี้จะห่าง จากเส้นศูนย์กลางห้ามิล แค่นี้นะครับ ไอ้จุดนี้นักศึกษาเขียนเองนะครับ จุดนี้กับภาพด้านข้างเขียนเอง ครูเขียนภาพด้านหน้าให้ดูแล้วนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันตอนส่งงาน